โอ้ เป็นยังไงครับ คุณแพ้ห้าสามครับ คุณเป็นยังไงครับ คุณสร้างห้องได้ทุเรศมากครับ คุณคิดยังไงกับการสร้างห้องทุเรศสลับขนาดนี้ คุณสร้างห้องได้ทุเรศมาก และคุณเป็นไงครับความรู้สึกที่โดนตบไปห้าต่อไปห้าต่อสามครับ คุณรู้สึกไงครับ โอ้ยกระจอก ห้าสามเดี๋ยวกูจะเอาไปล้อห้าสามห้าสามเวลาห้าสาม โอ้ คุณรู้สึกไงครับ คุณโดนตบห้าสามเนี่ย คุณเงียบเลยนะครับ พูดไหนนะครับ คุณรู้สึกไงครับ คุณโดนตบห้าสามเนี่ย ห้าสามนะคุณรู้สึกยังไงครับเนี่ย นี่เขาล้อลงเต็มเลย ไอ้ไก่ห้าสาม เขาล้อลงเต็มเลย น้องรู้สึกยังไงครับ ถ้าโดนล้อแบบนี้ แต่เอ้ย easy noob easy noob run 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 easy noob easy noob easy noob run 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 easy noob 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 run easy noob runner easy noob easy noob easy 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 ไก่ไก่ไก่ ไก่ ไก่ย่างวิเชียรบุรี ไก่ย่างวิเชียรบุรี ไก่ย่างไก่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 ย่างไก่ย่างไก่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 ย่างไก่ย่างไก่ไก่ ไก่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 ย่างไก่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 ย่างไก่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 ย่างไก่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 ย่างแก้มือป้า แก้มือป้าคนไก่ ปิดคลิป